เหงาเหงาไม่อยากอ่านคนเดียวก็เลยจะมาทำคลิปนะคะที่สรุปเนื้อหาที่จะสอบนักวิชาการเกษตรปฏิบัติการของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ น่าจะอาทิตย์หน้าเนาะก็เลยอยากเหงาไม่มีเพื่อนอ่านด้วยงั้นมาอ่านไว้ด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็จะเป็นสรุปเนื้อหาที่ เคยออกสอบหรือคาดว่าจะออกสอบนะคะเรามาเน้นย้ำอ่านไปด้วยกันค่ะ โมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือ BCG Economy B Bio Economy C Circular Economy G Green Economy B Bio Economy คือระบบเศรษฐกิจชีวภาพซึ่งมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรชีวภาพอย่างคุ้มค่า C Circular Economy คือระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนที่คำนึงถึงการนำวัสดุต่างๆกลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด G Green Economy คือระบบเศรษฐกิจสีเขียวซึ่งมุ่งแก้ไข ปัญหามลพิษเพื่อลดผลกระทบต่อโลกอย่างยั่งยืน Eastern Economic Corridor หรือ EEC หรือโครงการระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกได้แก่ชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทรา Southern Economic Corridor หรือ SEC ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ได้แก่ จังหวัดระนอง ชุมพร นครศรีธรรมราช และสุราษฎร์ธานี Northern Economic Corridor หรือ NEC Creative Lana ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือได้แก่ เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน และลำปาง ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือ Northern Eastern Economic Corridor หรือ NEEC Bio Economy ได้แก่ ขอนแก่น นครราชสีมา อุดรธานี และหนองคาย ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคกลางขีดตะวันตก หรือ Central ขีด Western Economic Corridor หรือ CWEC C ได้แก่ พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี ที่พูดไปเมื่อกี้จำกันได้ไหมคะ ขนาดเราก็จำไม่ได้เราก็อ่านครั้งแรกเนาะ มาทวนกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละภาคมีจังหวัดอะไรบ้างนะคะ ภาคตะวันออก เนาะก็จะมีชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา ส่วนภาคใต้ก็จะมีระนอง ชุมพร นครศรีธรรมราช และสุราษฎร์ธานี และภาคเหนือล่ะ มีจังหวัดอะไรบ้าง เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แล้วภาคตะวันออกเฉียงเหนือล่ะ มีจังหวัดอะไรบ้าง ขอนแก่น นครราชสีมา อุดรธานี และหนองคาย แล้วภาคกลางและตะวันตกล่ะ มีจังหวัดอะไรบ้าง ก็จะมีพระนครศรีอยุธยา นครปฐม สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี